ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่หมดกิเลส ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายกันเรื่อยไป ขณะที่กำลังเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏนั้น เรา สามารถกำหนดชะตาชีวิตให้กับตนเองได้ อยากเป็นอะไร ก็ต้องอาศัยการประกอบเหตุทั้งสิ้น โดยเริ่มจากการสั่งสมบุญบารมีเป็นหลัก เพราะบุญเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต มีบุญสำเร็จทุกอย่าง ถ้าบุญบารมีเต็มเปี่ยม กิเลสอาสวะก็หมดเมื่อนั้น ดังนั้น เราต้องสั่งสมบุญกันทุกอนุวินาที ให้มีจิตใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ที่สร้างบารมีอย่างเต็มที่ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุกลมหายใจของเรา ก็ควรมีแต่การสั่งสมบุญบารมีตามเยี่ยงอย่างท่าน ขณะเดียวกันก็หมั่นฝึกใจหยุดนิ่งควบคู่ไปด้วย ใจของเราก็จะได้ถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับพระรัตนตรัย รองรับมรรคผลนิพพานเบื้องสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่มาในเถราประทานว่า เราอยู่บนเครื่องลาดใบไม้ณภูเขาหิมวัน ได้ยังจิตให้เลื่อมใส ในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าพุทธะ ผู้กำลังแสดงธรรมในกัปที่เก้าสิบสองแต่กัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในการนั้น ในกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม จากเถรคาถานี้ เราจะเห็นได้ว่า เสียงมีอานุภาพต่อจิตใจ ดังเช่น พระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประดุจเสียงจากนิพพาน การสื่อสาร ทำให้โลกไร้พรมแดน แต่การสื่อสารที่มีเสน่ห์มากก็คือการพูด ด้วยวาจาไพเราะจับใจ หากใครมีเสียงที่ไพเราะกังวานนุ่มนวล ก็สนอหูของผู้ฟัง ใครๆก็อยากจะได้ยินได้ฟัง เสียงที่ไพเราะเพราะพริ้ง ทำให้เกิดความสบายหู แก่ทุกๆคน ยิ่งถ้าพูดดีก็มีพลานุภาพมากขึ้นไปอีก ดังนั้น เสียงดีจึงมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้ฟังอย่างมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้นำของชาวโลก ที่นำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร พระสุรเสียงของพระองค์ มีอานุภาพยิ่งใหญ่ ที่สามารถโน้มน้าวใจผู้ฟัง ให้ยังลงสู่กระแสธรรม จนได้บรรลุธรรมาภิสมัย ถ้าใครเอาเสียงดี ที่ตนเองได้มาตั้งแต่กำเนิด กล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นมงคล เป็นธรรมภาษิต บุญบารมีก็เพิ่มมากขึ้น ถ้าอยากมีเสียงดีไพเราะสนอหูของผู้คน ก็ต้องรู้จักประกอบเหตุที่มาแห่งเสียงดี คือ ต้องกล่าววาจาสุภาษิต ที่ทำให้เกิดกำลังใจ ในการสร้างบารมี เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ขณะเดียวกัน ก็ให้รู้จัก สั่งสมบุญอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย ดังเช่นพระอรหันตเถระ รูปหนึ่ง ท่านเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสงฆ์ ในด้านเสียงดี มีนามว่าโสนะ เสียงของท่านไพเราะ ก้องกังวาน ไม่แหบไม่พร่า สนอโสตของผู้ฟัง ซึ่งท่านได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างไร ก็ขอให้ติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะ ในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่าปัทมุตตระ พระอรหันต์ท่านนี้ ได้เคยเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่ง อาศัยอยู่ในหังสวดีนคร และได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย ท่ามกลางมหาสมบัติอันโอฬาร วันหนึ่ง ท่านมีบุญ ได้เห็นพระบรมศาสดา ซึ่งแวดล้อมไปด้วยพระขีณาสพหนึ่งแสนองค์ กำลังเสด็จเข้ามาในเมือง โดยพุทธลีลาอันน่าเลื่อมใส เมื่อได้เห็นดังนั้น ท่านก็บังเกิดความปีติเลื่อมใส ขนลุกขนพอง ถึงกับอยู่นิ่งไม่ได้ ท่านได้ยืนประนมมือ รับเสด็จพระพุทธองค์ พร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์จนหมดขบวน เช้าวันนั้น ท่านเศรษฐี ได้ชักชวนบริวารไปวัดเพื่อฟังธรรม จากพระพุทธองค์ ท่านได้เห็นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีเสียงดี มีถ้อยคำไพเราะ ท่านเศรษฐี อยากได้ตำแหน่งนั้นบ้าง จึงตั้งใจว่า ในอนาคตการในภพชาติสุดท้าย ที่ข้าพเจ้าเกิด ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้เลิศทางด้านเสียงดี เหมือนอย่างพระอรหันตเถระรูปนี้ด้วยเถิด เมื่อท่านเศรษฐี ฟังพระธรรมเทศนาจบ ก็ได้เข้าไปกราบอาราธนาพระพุทธองค์ พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งวัด ให้ไปฉันภัตตาหาร ที่คฤหาสน์ของตนเอง ครั้นถวายครบเจ็ดวัน จึงได้กราบทูลขอพรว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นนายกของโลก โดยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพระองค์เป็นผู้เลิศด้านเสียงดี มีวาจาไพเราะสนโสต เหมือนอย่างพระภิกษุที่เลิศด้านเสียงดี ที่ได้รับการสถาปนาแต่งตั้งจากพระพุทธองค์ด้วยเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูด้วยญาณทัศนะแล้ว จึงตรัสพยากรณ์ว่า ในอนาคตการ ในยุคสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า เธอจักได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านเสียงดี มีถ้อยคำอันไพเราะ เมื่อท่านเศรษฐี ได้ฟังคำพยากรณ์เช่นนั้น ก็มีความปลาบปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างมาก แม้ว่าตำแหน่งที่จะได้รับยังอยู่อีกหลายกัป แต่ท่านกลับรู้สึกว่า จะได้รับตำแหน่งอันเลิศนั้น ในวันรุ่งขึ้นทีเดียว และหลังจากนั้น ท่านก็ขวนขวาย ทำบุญสั่งสมบารมี ทับทวีเพิ่มขึ้นไปอีก โดยเฉพาะบุญ คือการพูดแต่ถ้อยคำสุภาษิต และคำพูดที่ก่อให้เกิดกำลังใจ ในการทำพระนิพพานให้แจ้ง เป็นคำพูดที่ชักนำให้แสวงบุญ สร้างบารมี ท่านก็จะขวนขวายทำให้มากเป็นพิเศษ กว่าบุญอย่างอื่นจนตลอดชีวิต ด้วยผลบุญในชาตินั้น ได้ส่งผล ให้ท่านเวียนเกิด เวียนตายอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว บาปอกุศล ซึ่งเป็นสาเหตุนำไปสู่ทุคติ ไม่มีโอกาสได้ช่องเลย ต่อมาในยุคของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ท่านนั้นได้มาเกิดสร้างบารมี และก็ออกบวชเพื่อบ่มเนกขัมมะบารมี ซึ่ง บุญที่ท่านปลื้มเป็นพิเศษ ในขณะบวชเป็นพระในชาตินั้นก็คือ ได้เย็บจีวรถวายเพื่อนพระภิกษุ การเย็บจีวรในยุคที่ไม่มีเครื่องจักร ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะจ๊ะ ฉะนั้นท่านจึงปลื้มปิติในบุญนี้มากเป็นพิเศษ ต่อมาท่านได้บังเกิด ในยุคที่โลกไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น แต่ได้บุญที่ท่านสั่งสมเอาไว้มาก จึงได้พยุงให้ท่าน ดำเนินชีวิต อยู่แต่ในหนทางแห่งการสร้างความดี และยังส่งผล ให้ท่านได้รับบุญซ่อมคันกรด ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย ครั้นมาถึงยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านได้มาเกิดเป็นลูกเศรษฐี ในกุลครนคร ประจำรัฐอวันตี ญาติพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ท่านว่า โสนกุติกันนะ เพราะท่านมีตุ้มหู ที่มีราคาแพงถึงหนึ่งโกฏ ถ้าเทียบได้ก็ประมาณสิบล้านบาทของเงินในยุคนี้ เมื่อท่านเติบโตเป็นหนุ่ม ระหว่างที่คนใช้ พานั่งรถชมเมือง บุญก็ได้นำพาให้มาพบ กับพระมหากัจจายนะเถระ จึงมีโอกาสฟังธรรมจากท่าน ครั้นฟังแล้ว ก็เกิดความศรัทธา เลื่อมใสอย่างแรงกล้า ได้สมาทานศีล และยังได้ปวารณาตัว เป็นโยมอุปถากอีกด้วย ต่อมาเศรษฐีหนุ่ม เกิดเบื่อหน่ายชีวิตฆราวาส จึงขอบรรพชาเป็นสามเณร แต่ยังไม่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ เพราะในสมัยนั้น การนิมนต์พระภิกษุ มานั่งอันดับถึงยี่สิบรูป เพื่อเป็นสักขีพยานในการอุปสมบทนั้น หาได้ยากมาก เนื่องจากยุคต้นๆของพุทธกาล เมืองอวันตีรัฐ ไม่ค่อยมีพระภิกษุ หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับพระเถระอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็ได้กราบลาไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาทรงทราบว่า ท่านโสนะ เป็นผู้ที่สั่งสมบุญมาดี จึงได้นิมนต์ให้มาพำนักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระองค์ ให้ท่านแสดงธรรมให้ฟัง ท่านได้แสดงธรรม ด้วยถ้อยคำน้ำเสียงที่ไพเราะมาก หลังจากได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงได้รับการสถาปนาจากพระพุทธองค์ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุด้วยกัน ในด้านมีน้ำเสียงไพเราะ สมปรารถนาดังที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกัปปีที่แล้ว เราจะเห็นว่า ผู้มีปัญญา ท่านจะตั้งเป้าหมายชีวิตกันข้ามชาติทีเดียวนะจ๊ะ การจะไปถึงเป้าหมาย ดังที่ตั้งใจเอาไว้นั้น ต้องมีฉันทะ มีความเพียรพยายาม จากนั้นก็ต้องหมั่นประกอบเหตุให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ เหมือนชีวิตการสร้างบารมี ของท่านโสนเถระ ที่ท่านเป็นเลิศในด้านเสียงดีกว่าใครๆ เพราะได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจน ดังนั้น ลูกๆทุกคน ต้องรู้จักประกอบเหตุแห่งการมีเสียงไพเราะเอาไว้ ซึ่งเหตุที่จะทำให้เสียงดี นอกจากแรงอธิษฐานแล้ว ก็ต้องมีวาจาสุภาษิต พูดจริง มีประโยชน์ ประกอบไปด้วยเมตตา เป็นวาจาไพเราะ และพูดถูกการ ประการสำคัญ ทุกถ้อยคำที่พูด ควรเป็นวาจาที่สร้างสรรค์ น้อมนำใจผู้ฟัง ให้ยังลงสู่กระแสธรรม เป็นวาจาที่เป็นไป เพื่อการทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อพูดได้อย่างนี้ จึงจะถือว่า เป็นวาจาที่สูงส่ง และสมบูรณ์ที่สุดนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์